สวัสดีครับเพื่อนๆสายสายเขียวทุกท่านนะครับ เพื่อนๆดูเลยครับ บ้านผมนะครับดินบ้านผมและแดดบ้านผมนะครับแค่ปลูกให้มันโตก็ก็บุญแล้วครับเพราะว่าอะไรครับ เรื่องแดดก่อนนะครับ โน่นครับ นี้ฝั่งทิศตะวันออกนะครับมันจะไม่โดนแดดเลยนะครับเพราะว่า ทิศไอ ดวงอาทิตย์มันจะเฉียงไปนะครับมันจะ ขึ้นทิศไอทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับมันไปบังป่ายางนั้นหมดเลยครับ บังป่ายางนั้นหมดเลยนะครับนู่นดวงอาทิตย์มันจะถูกตรงนี้เฉพาะ สิบเอ็ดโมงเที่ยงตรง บ่ายหนึ่งก็ไม่โดนแล้วครับ จะโดนเฉพาะสิบเอ็ดโมงแล้วก็เที่ยงตรงนะครับฝั่งทิศตะวันออกนะครับ นั่นแหละครับมันไม่โดนแดดเลยครับ หลังบ้านยิ่งยิ่งใหญ่ครับยิ่งเข้าไปใหญ่ครับเพราะว่ามันป่ายางครับปลูกไม่ได้ นี่นะครับเรื่องแดดก่อนนะครับ หน้าบ้านนะครับ โดนนะครับโดนตั้งแต่เนี่ยครับ สิบเอ็ดโมงจนถึงเที่ยง แล้วก็ บ่ายหนึ่งบ่ายสองบ่ายสามหลังจากนั้นก็ไม่โดนแต่หน้าบ้านปลูกไม่ได้มันติดถนนเกินครับ มันกีดด้วยครับดินมันนิดนึง นี่ครับเรื่องแดดนะครับ ต้นนี้ตั้งแต่เช้า ยันเที่ยงตรงก็ยังไม่โดนนะครับ ต้องรอบ่ายหนึ่งจนถึง สี่โมงเย็น ต้นนี้จะโดน ฝั่งนี้ฝั่งทิศตะวันตกนะครับไม่โดนเลยครับเห็นไหมครับตอนนี้ สิบเอ็ดโมงกว่าๆแล้วครับเกือบเที่ยงแล้วครับยังไม่โดนนะครับมันจะโดนหลังเที่ยงบ่ายหนึ่งจนถึงสี่โมงเย็น พอห้าโมงเย็นมันจะติดหลังคาแล้วครับ นั่นแหละครับดูเลยครับมันไม่โดนแดดครับบ้านบังอยู่นะครับ พูดง่ายๆว่า ฝั่งทิศตะวันตกบ้านบัง ฝั่งทิศตะวันออกป่ายางบังบังแดด ไม่มีตรงไหนโดนแดดเลยครับนั่นแหละครับหลังบ้านยิ่งแล้วใหญ่ครับ เห็นไหมครับ เพราะว่ากระท่อมที่สำคัญที่สุดนะครับต้นไม้ทุกชนิดคือแดด ดิน และก็ต้น แดดสำคัญที่สุดรองมาดินแล้วก็ต้น ต่อให้ดินดีแค่ไหนถ้าไม่มีแดดมันก็ไม่เจริญเติบโตครับ ต้นไม้นะครับส่วนมากนะครับแต่ที่ไม่ชอบแดดก็มีครับนะครับ ผมปลูกสามเดือนให้โตแค่นี้ก็บุญแล้วครับแต่ถ้าไม่โดนยาฆ่าหญ้าวันนั้นนะครับ จากต้นนี้คงจะมือหลังคาแล้วครับแต่วันนี้มันเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับหลังจากที่มันหยุดชะงักไปเลยนะครับหนึ่งเดือนเต็มๆและที่สำคัญที่สุดด้วย รองจากแดดนี่ครับ ดินบ้านผมนะครับ ผมบอกแล้วดินลูกรังมันมีสามแบบนะครับแบบดินลูกรังแบบเป็นดินเยอะแต่ปนมันมันดินดินมากกว่าหินนะครับแต่มันจะปนหินใหญ่มาแล้วมันจะเป็นดินเหนียวดินลูกรังก็คือดินเหนียวนะครับดินเหนียวปนหิน หนึ่งเป็นดินเหนียวเลย ส่วนมากเขาดินเหนียวเลยราคามันถูกเขาจะไปถมทำถนนอะไรแบบนี้ครับ ข้าราชการเขาจะใช้กันครับเพราะมันถูก ถ้าถมทำบ้านนะครับดินนี้ดีที่สุดแต่ปลูกต้นไม้ไม่ค่อยขึ้นครับเพราะอะไรครับเพื่อนๆดูครับ <coughs> ดินมีประมาณสักไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เป็นหินเล็กหินใหญ่สักเก้าสิบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับเพื่อนๆดูครับ นี่นะนี่ครับ ดูสิครับ คือไม่มีตรงไหนที่มัน เป็นดินเลยครับ ที่เห็นว่าเล็กๆก็ไม่ครับ เป็นแค่หินเล็กๆดู เพื่อนๆดูนะดูก้อนๆ แต่ดินนี้ถมทำบ้านถมถมที่ดีที่สุดครับแต่ปลูกต้นไม้เนี่ยโหเวทนาครับ อ่าดูดิ คือไม่มีดินเลยครับ ดินแค่ห้าเปอร์เซ็นต์ เองครับ แต่ถ้าเป็นลูกรังที่ก็ถมทำหนุนที่เป็นดินเหนียวดีมากครับ แล้วก็เป็นลูกรังที่เป็นดินใหญ่ก้อนหินก้อนใหญ่ๆไอ้นั้นก็ปนดินมาเยอะครับเป็นดินเหนียวทั้งนั้นเลยครับ แต่นี้เป็นลูกรังหินครับ ดูครับ นี่นะครับตรงนี้ขุดออกไปหนึ่งเมตรแล้วนะครับยิกระดับนะครับยิกระดับฝั่งโน้นนะครับ ตอนแรกที่ถมนะครับ ดินมันจะขึ้นเป็นขั้นบันไดอยู่แบบนี้นะครับ และตอนนั้นไม่ได้วัดระดับ ฝั่งนี้สูงเจ็ดสิบเซนฝั่งโน้น มัน เต็มที่แล้วครับมันเป็นอะไรอะ ที่จริงที่จริงผมจะตอนที่เขามาถมครับไม่ได้วัดระดับอะไรเราแลด้วยสายตาดูด้วยสายตามดูไม่ออก บ้านผมเลยต่ำกว่าถนนก็เพราะเนี่ยครับ กำแพงพี่มันบังคับดินแล้วครับให้มันอยู่แค่นี้ถ้าผมจะ ตอนนั้นคิดว่าจะต่อเติมนะครับเพื่อให้ ถมดินฝั่งนี้อีกหกสิบเซนเจ็ดสิบเซนเพื่อให้เสมอดินฝั่งโน้น เนี่ยครับแต่ถ้าต่อขึ้นไปอีกมันอันตรายครับกำแพงมันเขาทำไม่ไม่แข็งแรงครับดูเอ็นแล้วครับอันตรายครับ ก็เลยยอมเอาแค่นี้ ให้ระดับฝั่งนี้เป็นเกณฑ์และไปขุดดินฝั่งโน้นออกเจ็ดสิบเซนเพื่อให้ระดับมันเท่ากันนะครับ นั่นนะครับ ฝั่งนี้ถมสามเมตร ฝั่งโน้นประมาณสองเมตร เพราะมันเป็นดินขั้นบันได เพื่อนๆดูดิครับ ขุดออกไปแล้วประมาณเจ็ดสิบแปดสิบเซนแล้วครับดูดิ อ่า เพื่อให้ระดับมันเท่ากัน และนี่ขุดลงไปประมาณหกสิบ ห้าสิบ หกสิบเซนแล้วครับก็ยังไม่ถึงดินเดิมครับดูดิ เพราะว่ายังเหลือประมาณเกือบเกือบเมตรครับกว่าจะถึงดินเดิมเพราะว่าฝั่งนี้ถมถมสูงสองเมตรครับ นั่นแหละครับเพื่อนๆดู ดูครับ ที่ขุดขึ้นมามันแทบจะไม่มีดินครับที่เห็นว่าเล็กๆนี้ก็ไม่ใช่ดินนะครับเป็นหินเล็ก นั่นแหละครับ แถมแดดก็ไม่โดนช่วงเช้าจน จนเที่ยงตรงฝั่งทิศตะวันออกจะโดนแค่ เที่ยงตรง ฝั่งนี้นะครับฝั่งทิศตะวันออกจะโดนเที่ยงตรงเพราะมันบังป่ายางครับ บังป่ายางเพราะว่า ไอ้ดวงอาทิตย์มันขึ้นทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ไปครับ และฝั่งโน้นนะครับฝั่งทิศตะวันตกไม่โดนเลยครับ ตั้งแต่เช้ายันเที่ยงจะไปโดนบ่ายหนึ่งเป็นต้นไปนะ แค่ปลูกให้มันโตก็บุญแล้วครับขนาดต้นจันผาครับเป็นต้นไม้ที่อยู่บนหินนะครับยังไม่โตเลยครับนี่ผมปลูกมาสองปีแล้วครับ โตขึ้นมานิดเดียวเองครับ แรกๆก็เดินดีครับเพราะว่าผมขุดหลุมกว้างพอว่าไปเจอตันเอาหินนะครับดูดิ รากมันก็ไม่รู้จะชัยชอนไปไหนครับมันใช้ไปไม่ได้เลยครับมันคงไปม้วนกดอยู่ครับ เช่นต้นนี้นะครับตอนนี้อายุสามเดือนอ่า ปลูกให้โตบนนี้สามเดือนก็บุญแค่ไหนแล้วครับ แดดก็ไม่โดนนะครับแดดที่สำคัญคือแดดเช้า แต่ต้นนี้จะโดนแดดตั้งแต่บ่ายหนึ่งจนถึงตอนเย็นซีกนี้นะครับบังบ้านนะครับบังบ้านและบังป่ายาง ฝั่งโน้นจะโดนสิบเอ็ดโมงจนถึงเที่ยงตรงก็บังป่ายางเหมือนกัน นั่นแหละครับปลูกให้ได้แค่นี้ก็บุญแล้วครับ อุปสรรคมีหลายอย่างมากครับทั้งดินทั้งแดดเลยครับบ้านผม เป็นหิน เนี่ยครับ ปลูกให้โตแค่นี้สามเดือนก็บุญแล้วครับเพราะว่าอะไรครับ <coughs> อย่างน้อยมันก็ยังโดนแดดถึงจะเป็นแดดบ่ายจนถึงตอนเย็นอย่างน้อยก็โดนแดด แต่ที่จริงมันจะใหญ่สูงนะครับเกินไม้นี้แล้วครับถ้ามันไม่ไปโดนยาฆ่าหญ้าพอโดนยาฆ่าหญ้ามันหยุดชะงักไปเลยหนึ่งเดือน เนี่ยครับพอครบหนึ่งเดือนยอดใหม่เริ่มแตกแล้วครับ เริ่มเริ่มแตกมาแล้วครับ โอเคนะครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับแค่ พาเพื่อนๆมาทำความเข้าใจกับหินดินไอ แดดนะครับ แดดสำคัญที่สุดเลยครับ รองลงมาก็ดินครับ สำหรับต้นไม้นะครับต้นกระท่อมนะครับ ดินลูกรังมันมีสามแบบมันเป็นดินดินดินนะครับดินเหนียวผสมหินใหญ่ๆมาเลยแล้วก็เป็นดินหินเล็กๆหินหินกรวดเลยครับเนี่ยดินลูกรังหินกรวดแล้วก็ดินเหนียวที่ถมทำถนนมันถูกราคามันต่ำราคามันต่ำเขาจะใช้กันเยอะสำหรับทำถนน งบมันถูกดินนั้นปลูกดีครับ และไอ้ดินที่หินใหญ่ปนดินเหนียวมาก็ดีครับแต่ถ้าเป็นดินหินแบบนี้นะครับถมที่ดีที่สุดแต่ปลูกอะไรไม่ค่อยขึ้นครับเพราะหินล้วนๆ โอเคนะครับเพื่อนๆ นี่ครับสามเดือนหลังจากที่หยุดชะงักไป หนึ่งเดือนสามเดือนนิดๆแล้วครับ แต่ตอนนี้ทุกต้นกำลังออกยอดใหม่มาหมดแล้วนะครับหลังจากที่หยุดชะงักไปหนึ่งเดือน โอเคนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ